รถเบนซ์ของพี่อ่ะไอ้เก้าหมื่นเก้าพัน รถพี่ขับได้จริงเปล่าปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะตัว E นะฮะรถใช้งานทุกวันครับ สภาพพร้อมใช้มากฮะคันนี้ก็น้องเขาก็ขายนะเขาอยากได้คันใหม่ฮะคันนี้ที่เขาเปิดไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ ใครอยากได้เท่าไหร่นะฮะ เงินสดครับ ทักมาครับ ขายได้ขายไปเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะช่วงนี้รถค่อนข้างจะเงียบนิดหนึ่งฮะก็พยายามหารถเข้าเรื่อยๆครับ คันนี้ฮะผมบอกเลยว่าใช้ดีมากฮะฟอร์ดคันนี้นะฮะฟอร์ดคันนี้ได้โฟร์วินนะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ดนะรถสามปีฮะไมล์เจ็ดหมื่นฮะคันนี้ผมเอาไว้ใช้อยู่ครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ได้นะเทอร์โบคู่นะฮะคันนี้ฮะเทอร์โบคู่ฮะตัวนี้นะฮะผมเอาไปขับอยู่ประมาณ สามสี่ วันผมบอกเลยว่าโหทุกคนครับขับเหมือนป้ายแดงขับดีมากๆครับขับดีมากๆครับ สภาพของเขาฮะผมบอกเลยว่า ยังไงกันน้องๆป้ายแดงนะฮะคันนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ผมก็ขายนะแต่ผมขับไปด้วยฮะขายไปด้วยฮะ รถผมบอกเลยว่ารถตอนนี้มีน้อยมากเพราะว่ารถตีไม่ค่อยจบฮะเจ้าของเขาเอาค่อนข้างจะแพงฮะแต่คันนี้ก็เป็นรถ turn มานะผมก็โอเค ถือว่าคันนั้นไม่ได้กำไรฮะถือว่าเอารถคันนี้มาขับนะครับอ่ะคันนี้นะฮะผมก็ขายอยู่นะครับขายอยู่ที่หกแสนห้าหมื่นบาทฮะถ้าเกิดว่าใครฮะมีเงินสดฮะสามารถติดต่อรองได้ฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ confirm ว่ารถเดิมนะครับ แล้วชุดแต่งเขาเต็มมากนะครับแค่อันนี้นะผมบอกเลยว่าอันนี้อย่างเดียวครับ ของแต่งของเขาก็ห้าหมื่นครับ แม็กก็ใส่มาใหม่ครับยางสภาพพร้อมใช้นะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ติดมาให้ไหมออปชั่นสวยมากนะครับ แม็กไลนง liner พร้อมสวยฮะ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูรถเบนซ์นะมันมี เอฟ ซี หลายๆคนเขาบอกว่าเฮ้ยพี่เต้ รถเบนซ์ของพี่อ่ะไอ้เก้าหมื่นเก้าพัน พี่ขับได้จริงเปล่าแล้วราคา เก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยต้องซ่อมอะไรบ้างฮะมาทุกคนครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูนะ มานี่เลยครับก็จอดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่บ้านนะครับที่บ้านไม่มีที่จอดนะครับผมก็เลยเอามาจอดไว้บ้านน้องพึ่งนะฮะ รถของน้องพึ่งก็ยังอยู่ฮะแต่ว่าผมบอกเลยว่าคันนี้ฮะที่น้องแฮร์รี่รีวิวไปนะฮะคันนี้นะฮะปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะตัว E นะฮะรถใช้งานทุกวันครับ สภาพพร้อมใช้มากฮะมีสีริ้วรอยนิดหน่อยครับคันนี้ก็น้องเขาก็ขายนะเขาอยากได้คันใหม่ฮะคันนี้ที่เขาเปิดไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ คันนี้ ใครอยากได้เท่าไหร่เงินสดครับ ทักมาครับ ขายได้ขายไปเลยนะครับวันนี้นะฮะผมบอกว่า มีหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยเบนซ์นะฮะตัวนี้ฮะ ปี สองพันสี่ ฮะคันนี้ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะฮะรถเบนซ์คันนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดสับตอนนั้นนะฮะถ้าเกิดตอนนั้นป้ายแดงนะฮะคันนี้อยู่ประมาณสองล้านกว่าบาทนะครับสองล้านเก้านะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่หลายๆคนก็บอกเฮ้ยพี่ เก้าหมื่นเก้าพัน จริงเปล่าจริงครับจริงครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูสภาพอีกทีนะฮะ ถ้าพูดถึงฮะสีฮะ มีริ้วรอยนิดหน่อยครับแต่ว่าผมบอกว่าเอาไปขัดสีก็ถือว่าจบแล้วนะ ยางฮะผมบอกว่ายางฮะสามารถที่จะขับได้แต่ว่ายางฝั่งนี้จะด้อยนิดหนึ่งนะฮะยางฝั่งนี้ข้างหลังนี้น่าจะเปลี่ยนครับน่าจะดีฮะถ้าเกิดใครที่ใช้วิ่งทางไกลก็น่าจะต้องเปลี่ยนครับน้อยมากครับคาจะรับได้ฮะสองล้านกว่าบาทครับทุกคนครับสองล้านกว่าบาทตอนนี้นะฮะตามตลาดฮะตามตลาดผมบอกเลยว่าราคานี้ไม่ได้นะฮะราคานี้ผมบอกว่าไม่ได้นะเพราะว่า ราคานี้นะฮะผมตัดให้กับทุกคนเอาไปใช้งานแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเก็บงานเพิ่มเติมนิดหน่อยฮะถ้าเกิดว่าคนที่เป็นพ่อค้ารถยนต์มือสองฮะสามารถที่จะเอาไปปั้นฮะ เก็บงานหน่อยแล้วก็สามารถที่จะเอาไปขายได้กำไรนะฮะคันนี้ฮะรุ่นนี้เลยครับผมบอกว่ารุ่นนี้ฮะตามตลาดฮะยนต์ทั่วไปฮะที่โพสต์ขายนะฮะ เขาขายอยู่ที่แสนเจ็ดแสนแปดนะบางคนฮะบางคนผมบอกรุ่นเดียวกันฮะปีอาจจะปีใหม่กว่านิดหนึ่งครับปีนี้ปีประมาณปีศูนย์ห้านี่ศูนย์สี่นะ โหก็ซื้อมาสามแสนครับ มือสองก็ซื้อมาสามแสนแต่คันนี้ผมบอกว่าเก้าหมื่นเก้าพันบาทฮะทุกคนครับราคาย่อมย่อมฮะ ราคา Vios นะฮะรีโมทฮะกุญแจฮะมีแค่ดอกเดียวนะครับกุญแจฮะใช้ระบบรีโมทฮะ ดูภายในก่อนนิดนึงฮะรถคันนี้ได้เดิมนะเห็นไหมครับ ภายในฮะภายในก็มีเก็บตรงนี้ฮะเก็บเบาะเห็นไหมครับเก็บเบาะนะฮะแล้วก็จะมีเก็บเนี้ยฮะคอนโซลนะฮะเห็นไหมครับตรงที่เอ่อ ที่ใส่ซีดีฮะเห็นไหมฮะตรงเก๊ะนะฮะตรงนี้ฮะริมชักนะฮะ ก็ต้องเก็บงานฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เก็บงานก็ได้ฮะเก็บแค่เบาะชิ้นเดียวครับ เพดานของเขาฮะเพดานของเขาถือว่าโอเคอยู่นะครับเห็นไหมครับเห็นฮะโอเคนะฮะคอนโซลหน้าผมบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงฮะ ยังสวยอยู่นะฮะพวงมาลัยก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เดิมๆนะครับเห็นไหมครับสติ๊กเกอร์นะฮะยังอยู่ครบนะฮะ มันจะมีตรงนี้นี่นะฮะเห็นไหมครับ มันจะมีรอยแตกนี่นะฮะเบาะข้างหลังก็ถือยังสวยอยู่นะฮะเนี่ยไม่ต้องเก็บนะฮะตรงนี้นะฮะไม่ต้องเก็บนะฮะ แอร์ใช้ได้ปกติฮะแอร์เย็นฮะนี่เห็นไหมครับ อ่ามีแอร์หลังนะครับ อ่ะทุกคนครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีรอยแตกนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ ยางนะฮะยางนะฮะที่ผมบอกนะฮะยางนะฮะเห็นไหมครับ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะลองขับสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ทุกคนได้ชมก่อนนะฮะว่ารถเครื่องนิ่มไหมนะฮะ อ่าวันนี้จะรีวิวให้ชัดๆเลยนะครับ อ่าชัดเจนเลยนะฮะ เนี่ย นี่ทุกครับ เปิดฝาเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ดึงขึ้นเลยฮะ ระบบโช้คของเขาฮะใช้ได้ปกตินะเห็นไหมครับ นี่ได้แบบเดิมๆเลยฮะเนี่ยเดิมๆเลยฮะรถไม่มีกระแทกไม่มีชนฮะ ไม่มีพลิกคว่ำนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ สายพานเดินเรียบนะครับสายพานเดินเรียบนะฮะ เครื่องก็จะมีน้ำมันนิดๆนะฮะ อันนี้คือเดิมๆเลยฮะแผงกันความร้อนให้เห็นไหมเห็นไหมครับเดิมๆเลย รถคันนี้ยังไม่ปั้นนะ ยังไม่ได้ปั้นนะครับก็คือ ใช้สภาพนี้เลยฮะขับบ้างฮะจอดบ้างครับคันนี้ฮะสลับกันขับนะ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองขับก่อนนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายๆคนเขากังวลเรื่องเกียร์ใช่ไหมเรื่องช่วงล่างครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นะฮะผมบอกเลยว่ารถซื้อถูกฮะแต่ว่าการซ่อมฮะก็ถือว่าค่อนข้างจะแพงนะแต่ว่าอะไรปะฮะผมบอกเลยว่ารถถ้าเกิดราคาหลักล้านอัพนะฮะไม่ว่าจะเอ่อโตโยต้าแคมรี่ตัวเก่าๆฮะแอคคอร์ดตัวเก่าครับผมบอกเลยว่า ซ่อมบำรุงฮะไม่น้อยหน้ากับรถเบนซ์ฮะเพราะว่ารถเบนซ์พวกนี้นะครับผมบอกเลยว่า อะไหล่เชียงกงยังพอมีฮะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะผมว่า คือเราสามารถที่จะศึกษาก่อนฮะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้รถเบนซ์อยู่จะรู้ดีว่าฮะว่า อะไหล่จะหาตรงไหนได้แล้วก็ซ่อมตรงไหนได้ครับแล้วก็ ค่าบำรุงซ่อมรักษานะฮะ มันก็ค่อนข้างจะแพงนิดหนึ่งฮะมันผิดกับพวกรถรุ่นนี้ฮะ Toyota Altis ฮะ ซ่อมง่ายนะครับมันเป็นแบรนด์ของ Toyota และอีกอย่างฮะ อะไหล่หาง่ายที่ไหนก็ซ่อมได้ฮะราคานี้ก็ใครอยากได้เท่าไหร่ฮะหรือไหวเท่าไหร่ฮะลองโทรมาดูฮะลองโทรมาดูเราตั้งราคาไว้ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฮะหรือว่าไหวเท่าไหร่ลองทักทายมาดูฮะไปะทุกคนครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองขับนิดหนึ่งนะฮะ นี่ฮะเบาะตรงนี้ฮะมันจะเปื่อยๆนิดหนึ่งนะครับก็สามารถเก็บเก็บงานอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอลองนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเปื้อนนะครับ นี่ฮะ ขอลองนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปลองขับนิดหนึ่งว่ารถคันนี้อัตราเร่งดีไหมอ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมเช็คเกียร์เบื้องต้นนะฮะถ้าเกิดว่าเกียร์มีปัญหาอาการจะออกฮะ เช็คตรงนี้เลยครับเหยียบเบรกไว้นะครับทุกคนครับเหยียบเบรกไว้แล้วฮะแล้วก็ เออใส่ตัว อาร์ นะครับเห็นไหมครับ เครื่องอย่างนิ่งฮะไม่มีกระตุกนะฮะถ้าเกิดกระตุกต้องสังเกตได้ว่ากระตุกเพราะอะไรนะครับบางครั้งนะฮะบางที ลูกยางนะครับลูกยางแท่นเครื่องอาจจะมีปัญหานะครับ ก็อาจจะกระตุกได้นะครับนี่ฮะตัว อาร์ นะครับปกติเลยนะ อ่ะตัว ดีฮะตัวเดินหน้านะครับเห็นไหมครับนิ่งนะฮะนิ่งผมบอกเลยว่ารถคันนี้ผม confirm ไว้ว่านิ่งนะครับ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลองขับนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะเนี่ยระบบพวงมาลัยฮะ rack พวงมาลัยก็ถือว่ายังไม่มีดังนะฮะต้องเช็คดีๆนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้ ค่อนข้างจะซ่อมแพงแล้วก็อะไหล่ค่อนข้างจะหายากพอสมควรฮะแต่ว่าจริงๆแล้วในกลุ่มฮะรถทุกคันนะทุกรุ่นนะฮะมันจะมีกลุ่มนะฮะเขาจะตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะขายอะไหล่กันนะครับทุกคนครับก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มได้นะครับอย่างคันนี้นะฮะ ก็จะมีตรงนี้ฮะจะมองไม่เห็นตัวเลขไมล์ฮะว่าเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเหมือนจะเปื่อยครับน้ำมันยังใช้ได้ปกติบุกความเร็วฮะใช้ได้ปกติวัดรอบใช้ได้ปกตินะฮะ อ่ะมีแค่ตรงที่เอ่อ ตรงไมล์นะครับตรงไมล์ที่มองไม่เห็นนะ อ่ะระบบไฟฟ้านะฮะ ระบบไฟฟ้าสี่บานนะฮะใช้ได้ปกติเลยนะครับ central lock ก็ถือว่าใช้ได้ปกติฮะถึงการออกตัวก็ถือว่าปกตินะฮะระบบ central lock เห็นไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะทุกคนครับก็ถือว่าปกตินะ ระบบช่วงล่างของเขาผมบอกเลยว่ารถคันนี้แน่นจริงๆฮะค่อนค่อนข้างจะแบบขับดีมากๆนะครับผมบอกเลยว่านี่คือผมไม่ได้เชียร์นะฮะ ทำไมผมถึงไม่รีบขายวะจริงๆผมอยากได้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับจะมีพ่อค้าฮะหลายคนเลยให้ เก้าหมื่น ฮะ เก้าหมื่นสองพัน เก้าหมื่นสามพัน ฮะจริงๆครับผมบอกว่ารถคันนี้ฮะที่ผมเอามาต้นทุนมันเกินกว่าฮะผมขอแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทฮะทุกคนครับไม่ได้เอากำไรเยอะนะฮะเอากำไรหลักพันนะฮะใครที่ไปทำขายนะฮะเนี่ย เนี่ยฮะผมบอกว่าไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าระบบช่วงล่างถือว่าแน่นนะนะฮะ ก็จะมีตรงนี้นะฮะเนี่ยไฟเลี้ยวตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ คือปกติแล้วไฟเลี้ยวเวลากดทีเดียวมันจะอยู่ใช่ไหม ไฟเลี้ยวตรงนี้ฮะมันต้องกดไว้อย่างนี้เลยฮะต้องน่าจะน่าจะเป็นที่ตัวล็อกหรือสวิตช์อะไรสักอย่างนะฮะต้องให้ช่างไปแก้ไขนะครับฝั่งซ้ายก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเราไม่ได้เลี้ยวนะฮะก็ถือว่าปกตินะฮะ อัตราเร่งของเขาดูเลยฮะเห็นไหมครับ ขับนิ่มนะครับผมบอกเลยว่า ขับนิ่มกว่าตัวที่ผมมีนะตัวใหม่ๆนะครับอย่าง ซี แอล เอ นะฮะ อันแข็งค่อนข้างจะแข็งมากแต่คันนี้ผมบอกว่านิ่มมากๆนะฮะรู้สึกแบบผมรู้สึกชอบนะนะครับขับสบายครับขับนิ่มนะฮะ นี่ฮะก็จะมีซ่อมตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ซีเรียสนะฮะก็สามารถที่จะเอา ไปเปลี่ยนจอนะฮะใส่จอได้เลยนะครับทุกคนครับ ระบบเบรกนะฮะระบบเบรกถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ อ่านี่คือขายตามสภาพนะทุกคนครับหรือราคาแบ่งปันกันนะฮะก็ถือว่า จริงๆแล้วรถยนต์มือสองตระกูลเบนซ์ บี เอ็ม อะไรแล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบรุ่นไหนนะผมว่าให้ศึกษานิดนึงฮะราคาถูกฮะจับต้องได้ฮะแต่เราต้องดูที่ซ่อมเลยครับดูอะไหล่ว่าเราจะหาได้ไหมนะครับตอนนี้นะฮะอะไหล่รถยนต์มือสองค่อนข้างจะเยอะนะฮะมันก็สามารถที่จะหาได้ฮะมีกลุ่มด้วยนะครับ อ่าอย่างคันนี้นะฮะที่ผมไม่ซีเรียสนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ ไว้ขับได้นะครับทุกคนครับไว้ขับได้นะฮะก็ถือว่าโอเคนะระบบเกียร์ปกติฮะช่วงล่างปกติฮะแอร์เย็นนะครับทุกคนครับอ่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะฮะผมบอกเลยว่าทักทายมานะฮะแล้วก็เบอร์โทรผมทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ แล้วที่สำคัญฮะทุกคนครับเจ้าของเขาได้เปลี่ยนเอ่อ นี่ฮะ น่าจะเป็นสมองเกียร์นะฮะทุกคนครับคือเขาได้ซ่อมบำรุงมาแล้วนะครับทุกคนครับก็ถือว่ารถคันนี้ถือว่าสมบูรณ์นะกับการความรู้สึกของผมนะฮะถือว่าใช้งานได้ปกติถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ซีเรียสอะไรฮะเก็บเบาะชิ้นเดียวนะครับตอนนี้ผมก็วนมาที่เต็นท์นะครับลองให้ทุกคนดูว่ารถคันนี้ขับดีจริงๆฮะเห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าทางเรียบทางตรงนะครับผมว่านิ่มจริงๆฮะนิ่มมากๆนะฮะทุกครับนิ่มจริงๆฮะนี่คือไม่ได้อวยนะครับ คือบอกว่า ผม confirm เลยว่ารถคันนี้ขับดีฮะถ้าเกิดว่าใครได้ได้เข้ามานั่งขับแล้วผมว่าถ้าเกิดดู รูปทรงนะฮะ ภายนอกภายนอกอาจจะแบบเนาะปีมันเก่านิดหนึ่งปีมันลึกนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ฮะได้จับรถคันนี้ผมบอกเลยว่า คุณจะลืมรถ Vios ของคุณทันทีเลยนะฮะ <laughs> จริงๆฮะ ขนาดผมยังลืมหลายๆรุ่นนะฮะที่ผมซื้อมาเพราะว่าผมชอบนะฮะและอีกอย่างหนึ่งรถที่เราไม่เคยได้ขับนะฮะถ้าสมัยอดีตนะเราไม่เคยได้ขับนะ นี่ฮะถือถือว่าขับปกตินะฮะ ถือว่าโอเคนะทุกครับถือว่าโอเคนี่ฮะ ก็ถือว่าขับปกติฮะรูปทรงของเขานะฮะผมบอกเลยว่าสวย แต่ผมไม่เข้าใจฮะว่าเวลามีคนเอารถรุ่นนี้มาให้ผมนะฮะเขาบอกว่าเขาขอสองแสนสามแสนขนาดผมขายเก้าหมื่นเก้าครับบางคนคิดแล้วคิดอีกฮะบางคนก็เอ้ยขับจริงได้หรือเปล่าเนี่ยฮะหรือว่ารถช่วงลงช่วงล่างอะไรต้องเก็บไหมฮะช่วงล่างผมบอกเลยว่าไม่ต้องเก็บนะแล้วทะเบียนของเขาเป็นทะเบียนสวยมากครับถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ระยองครับผมว่าทะเบียนตัวนี้ฮะ มีราคานะประมาณ สองสามหมื่นฮะมันอาจจะตรงคล้ายๆอะไรป่ะ วันเกิดพศเกิดของคนคนนั้นฮะเนี่ย สองห้าสามสองฮะ ภาษีฮะภาษีวันที่ห้านะฮะพยฮะหกสิบเจ็ดนะฮะ นี่มีเสน่ห์นะฮะรถคันนี้มีเสน่ห์มากๆเลยฮะอ่ะทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฮะขายจริงซื้อจริงฮะ ราคานี้เลยนะฮะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทฮะแต่อาจจะลดค่าน้ำมันให้ได้นะถ้าเกิดว่าใครอยู่ไกลนะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้สามารถที่จะทักทายโทรมาได้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นเป็นกำลังใจผมนะฮะเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับสวัสดีครับ